อยู่แถวนี้หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะ อยู่แถวนี้ค่ะ
อ่าเลยมากินบ่อยๆ น้องน้ำผึ้งอร่อยต่างจากร้านอื่นเขายังไงจ๊ะ
ปกติข้าวร้านอื่นจะไม่มัน แต่ข้าวร้านเนี้ยมันจะเป็นแบบมัน
อืม
ๆ หอม ๆ
เออ
ที่อื่นเขาเหมือนแบบว่ามันจะไม่ค่อยแบบออกมันแบบเนี้ย มันออกไปเป็นแบบข้าวธรรมดาเสียมากกว่า
อ่าน้ำจิ้มเขาอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อืมเราชอบน้ำจิ้มแนวนี้
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้าสิบบาทนี่คือแบบจุกมากอ่ะ
ราคาพอดีที่จะต้องขายประมาณนี้แหละค่ะ
สวัสดีจ้าวันนี้เรามากินอะไรกันไกลนิดหนึ่งเนาะมากันถึงบางบ่อเพื่อมีเป้าหมายที่จะมากินข้าวมันไก่หรือจะกินมะม่วงน้ำปลาหวานไม่กินข้าวมันไก่ก่อน <laughs> ก็คือว่ามีเพื่อนยูทูบเบอร์คนหนึ่งชื่อช่องชอบทำจังผ่านตัวเองจากพนักงานบริษัทมาขายข้าวมันไก่ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเราต้องลองมาชิมฝีมือดูนะว่าข้าวมันไก่เนี่ยเขาเป็นยังไงมาถึงแล้วร้านหนึ่งนครข้าวมันไก่สามทำไมสามอ่ะเดี๋ยวต้องไปถามกันเลยดีกว่าแล้วก็ไปชิมข้าวมันไก่ด้วยกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนไป
ที่ร้านหนึ่งนครข้าวมันไก่สามนะคะสามก็เพราะว่าเราเปิดเป็นสาขาที่สามแล้วนะคะสาขาที่หนึ่งกับสองเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อืม แล้วหนึ่งกับสองใครขายจ๊ะ
เอ่อหนึ่งนี่จะเป็นร้านของแม่ค่ะแล้วก็สองก็จะเป็นร้านของพี่สาวเพราะว่าเอ่ออันเนี้ยคือเป็นการสืบทอดเกี่ยวกับสูตรของแม่มาค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วสูตรนี้คือแม่เป็นคนคิดค้นเองเลยป่ะจ๊ะ
ถูกต้องเลยค่ะใช่เลยไม่เหมือนใครแน่นอนเลย
อ่า ที่นี่มีข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่รวมต้มคือสี่สิบทอดคือสี่สิบถ้ารวมคือห้าสิบหรือเราจะกินเป็นไก่สับเปล่าแปดสิบบาทกินไก่ทอดได้ไหมมีไก่ทอดไหมจ๊ะ
ต้องขอโทษด้วยค่ะไก่ทอดหมดแล้วค่ะหมดไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะขายดีมากเลยค่ะ
ไก่ทอดหมด เวลาเปิดปิดร้านคือ
เปิดร้านหกโมงเช้าถึงบ่ายสามค่ะ
นี้เรามาคือประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าคือไก่ทอดหมดแล้ว
หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เพราะฉะนั้น ถ้าอยากกินไก่ทอดให้มาเร็วๆหน่อยนะจ๊ะเอ๊ะได้ยินว่าบางทีแบบยังไม่เที่ยง
ก็หมดแล้ว
ข้าวมันข้าวมันไก่ก็หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ด้วยเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า
คือเปิดถึงบ่ายสามแต่ว่าถ้าหมดเร็วก็ปิดเร็วกลับบ้านนอนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่ามาถ้าจะให้ชัวร์คือมาก่อนเที่ยงอ่ะจะดีที่สุด
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคถ้าไม่มีไก่ทอดเราก็เอาไก่ต้มนั่นแหละจ๊ะ
ช่วงนี้หมดเร็ว เอาเอ่อจะเอาเป็นไก่สับเปล่าใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวสองถ้วยเนาะ
ไก่สับ ข้าวเปล่าสองใช่จ้ะใช่โอเคขอบคุณจ้ะ
ได้ค่ะรอสักครู่ค่ะ
โอเคได้มาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือข้าวมันไก่ไม่ใช่ข้าวมันไก่ <laughs> นี่คือไก่สับข้าวมันอยู่นี่ <laughs> ก็ในหนึ่งจานก็จะมีมีไก่อกเนาะแล้วนี้ก็เป็นส่วนสะโพกมีหนังด้วยคอลลาเจนอันนี้คือห้ามสำคัญมากห้ามพลาดห้ามลืมมีตับมีเลือดโอเคเริ่มเลยนะ ไก่ดูชิ้นหนาอยู่ เดี๋ยวชิมข้าวก่อน ข้าวเปล่าๆ อืม ข้าวหอม ข้าวยังไม่ได้เป็นเม็ดมาก แต่ว่าหอม แล้วก็รสชาติดี อร่อย น้ำจิ้มเขาเหมือนจะน้ำๆหน่อย มันจะแบบมีความน้ำๆหน่อย แต่ว่ารสชาติใช้ได้เลยนะ รสชาติแบบว่ามันมันมีความมันมีความนัวของมันอยู่ในตัว ไก่นุ่ม ไก่นุ่มมาก อืม กินน้ำจิ้มไก่ข้าวพร้อมๆกันเนี่ยคือแบบว่ามันมีความลงตัว โหแต่ไก่นุ่มอ่ะ จริงๆ ข้าวก็ดีนะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบข้าวแข็งๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือข้าวข้าวมีความนิ่ม ข้าวเขาหอมเหมือนแบบเหมือนขิงอ่ะ มีใส่ขิงเข้าไปในข้าวด้วยไหมจ๊ะ อืม ใช่ค่ะ โอเค อันนี้ตับ อืม ตับก็อร่อย ซุปมีความหวานของหัวไชเท้า อืม อร่อย ซุปก็อร่อย ลองเนื้ออกบ้าง แต่ก่อนนะ คือตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น คิดมาตลอดว่า คือกินข้าวมันไก่เนี่ย จะต้องกินข้าวมันไก่เนื้ออกมาตลอด เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นข้าวมันไก่ที่ในส่วนที่เฮลตี้มากที่สุด เพราะมันไม่มี ไม่มีหนัง ไม่มีมัน มันแห้งๆเลยใช่ปะ จนกระทั่งมาพบความจริง เมื่อ เมื่อไม่นานมานี้ว่า ข้าวมันไก่ ไก่ส่วนที่ไม่ใช่เนื้ออกอ่ะ แล้วก็ตรงที่มันมีหนังอ่ะ มันคือที่สุดของที่สุดของที่สุด เพราะฉะนั้นใครที่กินแต่อกไก่นะ อยากให้ลองแบบว่าไปกินเนื้อน่อง เนื้อสะโพก เนื้อนู่นนี่นั่น และที่สำคัญนะ คือต้องกินหนัง อืม มากที่สุด โอเค วันนี้เรากลับมาอาชีพเก่า คือมากินเนื้ออกก่อน อืม ไก่นุ่ม ทุกส่วนเลย แต่ตรงส่วนที่เป็นอกเนี่ย มันก็จะมีความแห้งกว่าตรงอื่นนิดหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมีความนุ่มทุกส่วน โดยรวมถือว่าดี เดี๋ยวเราจะลองใส่ซีอิ๊วหวานในน้ำจิ้ม คือปกติเราไปกินน้ำจิ้มข้าวมันไก่เราก็จะใส่ซีอิ๊วหวาน โอเค แอบชิมก่อน คือน้ำจิ้มของเดิมอ่ะ มันมีความหวานของของตัวเองอยู่แล้ว อันนี้ซีอิ๊วหวาน บอกชื่อบอกแล้วว่าซีอิ๊วหวาน มันก็จะไปเพิ่มความหวาน ถ้าสำหรับคนที่ชอบหวานใส่เลย สาดลงไปเลย แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบหวาน คือ เอ่อ ก็คือแนะนำว่าให้กินน้ำจิ้มอย่างนี้เฉยๆเปล่าๆอืมอืม เนื้อนิ่ม หนังไก่นุ่ม อืม เฮ้ย แต่พอมากินกับข้าวแล้ว น้ำจิ้มมันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะ อันนี้เราเอาไปกินกับอะไรจ๊ะ
เออเขาจะใช้เป็นเครื่องเคียงอะค่ะเพราะว่าคนแถวๆเนี้ยใช่ค่ะเขาจะชอบทานพวกเผ็ดๆกันเขาก็จะทานเอ่อ
กับข้าวมันไก่อะเหรอ อืม กระเทียมกับพริก
กระเทียมกับพริกด้วย
กับข้าวมันไก่อะเหรอ
ใช่ค่ะเขาก็จะปอกแล้วก็เด็ดใส่น้ำจิ้มไปเลย
อืม ตอนแรกเห็นนี่นึกว่ามานั่งร้านข้าวขาหมู <laughs> เพราะว่าร้านข้าวมันไก่ก็ไม่มีแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม สำหรับคนที่ชอบความแซ่บ ข้าวมันไก่โอเคใช้ได้ ข้าว ข้าวมีความนุ่ม มีความหอมรสชาติดี แล้วก็ส่วนไก่เนี่ยก็คือนุ่ม ไก่นุ่ม น้ำจิ้ม รสชาติไม่ได้เข้มข้นมาก แต่ว่าอร่อย คือพอมากินรวมกัน everything จิงกะเบลแล้วเนี่ย คือโอเคมันนัวอร่อย ใช้ได้เลยจ้ะ ก็ร้านนี้หนึ่งนคร ข้าวมันไก่สาขาสามนะจ๊ะ สาขาหนึ่งกับสาขาสองอยู่พิษณุโลกไม่ต้องไปไกลเกินไป มาสาขาที่นี่สาขาสามเลย คืออยู่ที่บางบ่อ ก็คนที่อยู่ละแวกนี้มาลองชิมกันได้ คนที่ไม่ได้อยู่ละแวกนี้ ก็มาชิมกันได้ ต้องมาลองชิมดูนะ อืม โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อน แล้วฝากช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะจ๊ะ คราวหน้าเนี่ยช่องตาก้องพาไปเรื่อยจะพาไปกินที่ไหนก็จะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะจ๊ะ โอเค วันนี้เราไปกินข้าวก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวสถานีต่อไปจะเป็นที่ไหน โปรดติดตามชมกันต่อไปครับผม บ๊ายบาย
ก็ร้านเปิดให้บริการนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เปิดตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึง สิบห้านาฬิกานะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามาช้าหมดก็เสียใจด้วยนะคะ แล้วก็
<laughs>
เบอร์ติดต่อนะคะ
อ่า
ร้านรับทำข้าวกล่องด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า
โอ้
อยากทานข้าวอร่อยๆนี่ก็จัดได้นะคะ เบอร์ก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า เลยนะคะ อีก อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ แปด แปด เก้า หก แปด นะคะ
โอเคเออโทรมาจองได้อะไรอย่างนี้นะ
โทรมาจองไว้ก่อนได้ ใช่